ทุกเรื่องเกี่ยวเนื่องกันทางอ้อม คนที่จะผ่านไปได้ด้วยดีคือคนที่แยกแยะเรื่องเรื่องเหล่านี้ได้ดี แล้วก็จัดการทีละประเด็นได้ก่อนชาวบ้านเขา เออแยกกันเนาะ ความเชื่อกับความรู้สึก อาจจะส่งผลกับผู้บริโภค แต่ความจริงเนี่ยมันอาจจะส่งผลกับผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการ เช่นต้นทุนที่แพงขึ้น ใช่ไหมเอ่อโอกาสที่ลูกค้าจะเข้ามามันน้อยลงนู่นนี่นั่นอ่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอ่ะ และ พอสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงปุ๊บ ประกอบไปด้วยความรู้สึกเช่นสมมติผมทำร้านอาหาร สำหรับลูกค้าต่างชาติเท่านั้นความจริงคือร้านอาหารมันลูกค้าไม่ได้เข้ามา ความรู้สึกมันอาจจะส่งผลให้บอกว่าผมอาจจะไม่ควรไปต่อหรือเปล่า นี่เป็นความรู้สึกละ ถูกไหมมันอาจส่งผลให้ผมตัดสินใจทำบางอย่างไปเช่น ปิดร้าน หรือเลย์ออฟพนักงานอะไรแบบเนี้ย ผมว่าเป็นคำถามที่ดีตรงที่ว่าเรื่องเหล่านี้จริงๆควรแยกก่อน ความจริงคืออะไร และสิ่งที่เราเชื่อมันคืออะไรย้ำว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อจริงๆอ่ะเราควรจะเชื่อว่าทุกคนมันจะผ่านไปได้ ไม่ใช่แค่เรื่องโควิดเท่านั้นเรื่องเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจของคุณเรื่องการแข่งขันต่างๆสุดท้ายเราควรมีความเชื่อเดียวคือเราต้องรอดไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามแล้วก็ไปตัดการเสียเวลาไปคิดเรื่องอื่นแทนว่าเราจะทำยังไงล่ะ มากกว่านะครับการที่เราสามารถ adapt ไปกับเศรษฐกิจหรือว่าสถานการณ์ต่างๆได้มันก็จะยิ่งดีซึ่งนี้มันก็คือความจริง ในส่วนของความสามารถทางการแข่งขันต่างๆนานา ดังนั้นกล่าวโดยทั้งหมดผมว่า ทุกเรื่องเกี่ยวเนื่องกันทางอ้อม คนที่จะ ผ่านไปได้ด้วยดีคือคนที่แยกแยะเรื่องเรื่องเหล่านี้ได้ดีแล้วก็จัดการทีละประเด็นได้ก่อนชาวบ้านเขาคุณไม่จำเป็นต้องแบบ ได้ดีตลอดเวลา ในแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติแต่คุณยัง survive คุณยังไปรอดคุณยังมีกลยุทธ์ยังมีแผนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าน่ารักแล้วในสถานการณ์ที่คนอื่นอาจจะแบบ เตลิดกันหมดแล้วก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมว่าความเชื่อหรือแม้แต่ความรู้สึกหรือความจริงต่างๆนานาก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่กำหนดทิศทางแต่ว่าผมว่าแรงซื้อมากกว่า กำลังซื้อมากกว่า บางคนก็ไม่เชื่อเศรษฐกิจนะแต่ได้เงินสนับสนุนจากภาครัฐมาก็ออกไปเที่ยว ก็ออกไปซื้ออยู่ดีเรื่องเหล่านี้มากกว่า ที่ มันหนีไม่ได้ บางคนไม่กล้าซื้อของบางอย่างเพราะเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็เอาเงินไปซื้อบางอย่างเก็บไว้นะ ถูกไหมครับไอ้นั้นน่ะผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องความเชื่อต่างๆนานามันส่งผลกระทบแหละ ส่วนหนึ่งแต่เรื่องความจริงทั้งก้อนจริงๆอ่ะมันประกอบไปด้วยหลายๆอย่างมากกว่าทำให้หลังโควิดหรือไม่หลังโควิดเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปมันอยู่ที่แรงแรงการซื้อแรงการจับจ่ายนโยบายภาครัฐเอ่อโอกาสภาคเอกชนเอ่อเขาเรียกอะไรโอกาสจากต่างชาติเข้ามานะครับการขนส่งนะครับภาษีแล้วก็เรื่องต่างๆนานามันเอื้ออีกหลายอย่างครับดังนั้นเนี่ยขอตอบว่าเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งครับ